สวัสดีครับ มาดูความเพี้ยนหรือความบั๊กของเกมนะครับ เกริ่นนิดนึงนะฮะ นี่คือตัว Data October 2022 นะครับ เล่นไป 6-7 ฤดูกาลแล้วนะครับ ก็ดึงลามินยามานเจ้าหนูลามินยามานมาเล่นนะครับ ในเกมก็อายุ 20 แล้วนะครับ ก็ความเพี้ยนของเกมคืออะไรนะ ก็คือตรงนี้นะ ช่อง Interest นะฮะ ยังเป็น Interest Newcastle อยู่นะครับ ก็คือลามินยามานเนี่ยมาอยู่นิวคาสเซิลทีมผมแล้วนะ แต่ว่าทีมที่สนใจลามินยามานนะก็เป็นทีมนิวคาสเซิลของผมนี่แหละครับ โอ้คือเกมไม่ยอมอัปเดตช่องนี้ออกนะครับ จริงๆต้องเอาช่อง Interest ออกไปแล้วนะครับ ถ้านักเตะย้ายทีมมาร่วมทีมของเราแล้วนะครับผม ก็นี่คือความเพี้ยนความบั๊กของเกมเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะก็เลยอัดวิดีโอบันทึกเก็บไว้ให้ได้รับชมรับฟังกันว่ามีบั๊กอย่างนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อย่าไปใส่ใจมันนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวขำขันไปนะครับ โอเค ก็เท่านี้นะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ รอบหน้าติดตามได้เลยนะ มีศูนย์หน้าตัวหนึ่งที่กำลังทดลองอยู่นะครับ เร็วๆนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็ขอให้สนุกขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ